ที่อเมริกาฟาสต์ฟู้ดก็ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติเลยก็ได้นะครับ และในฐานะที่ผมลองมาหลายที่มากๆ นี่คือร้านที่ผมคิดว่าอร่อยที่สุดแล้ว ครับแล้วตอนนี้เราก็มากันที่ Five Guys นะครับ ซึ่งก็เป็นเอ่อหนึ่งในร้านที่ผมชอบกินมาก ๆ เลยนะครับ Five Guys นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องเบอร์เกอร์ที่ juicy แล้วก็ท็อปปิ้งแน่น ๆ มาลองดูนะครับว่าจะอร่อยสมชื่อไหม ครับแล้วผมก็สั่งมาเป็นเบคอนชีสเบอร์เกอร์มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นมิลเชคนะครับ ก็มาลองกินกันเลยครับ อันนี้ครับเป็นมิลเชคนะครับ แต่ว่าเป็นใส่เบคอนเข้าไปนะครับ ก็คือแบบปกติเขาไม่ทำกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้เหมือนมันเป็น signature เขาผมก็ลองดูครับ ก็เป็นมิลเชคปกติ ซึ่งก็อร่อยดี แต่ว่าข้นมากครับ ถ้าใครชอบแบบน้ำน้ำหน่อยก็อาจจะอืมแต่ก็ข้นนะยังไม่โดนตรงที่เป็นเบคอน แต่ว่า ผมว่าก็อร่อยดีครับ มาเป็น อุ้ย เบอร์เกอร์อันใหญ่เท่าหัว แล้วก็เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วกันครับ เฟรนช์ฟรายเขาแบบเขาจะให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเค เฟรนช์ฟรายก็โอเค แล้วนี้ก็ชีสเบอร์เกอร์ดูดีนะครับ ผมว่าปกติมันจะแบบเขาจะแบบบี้ๆนิดนึงเพราะว่าชิ้นมันใหญ่ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ดูถือว่าดูโอเค ครับข้างนอกฝนตกนิดหน่อยก็เลย ย้ายเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็มาชิมกันนะครับ อืมคำใหญ่อะอร่อยอะใช่เราแบบเบคอนมันกรอบๆครับแต่ว่าแบบเรารู้สึก มันให้เนื้อเยอะ เรารู้สึกแบบท็อปปิ้งมันเต็มๆดีอะผมผมชอบมาก Five Guys
My God ใหญ่มาก บ้านขนมปังอย่างเดียว มันใหญ่เกินอืมรู้สึกถึงเห็ดก็โอเคนะ อร่อยดีเมื่อกี้ชิมเฟรนช์ฟรายไปนะคะ ก็เป็นแบบที่เราชอบเลยก็คือไม่กรอบเป็นแบบนิ่มๆ แล้วก็มีเนื้อมันฝรั่งเยอะๆ ก็โอเค แต่รู้สึกว่าเค็มไปนิดนึง เพราะว่าแบบเขาโรยเกลือไปเยอะโอเคต่อไปเป็นมิลเชคนะคะ ก็รสอะไรนะเบคอนเบคอนมิลเชคเหมือนแบบ แบบรสนมมันเยอะกว่า ก็เลยไม่รู้สึกถึงเบคอน เหมือนมิลเชคปกติทั่วไปแบบที่เธอรีวิว
มันจะเป็นแบบเกล็ดเกล็ดเบคอนเล็กๆอะครับนึกถึงแบบสลัด Sizzler อย่างเงี้ย ซึ่งผมว่ามันก็แบบ อืม มันเป็นเค็มๆกรอบๆแล้วก็อยู่ใน มิลเชคนึกถึงแบบ เหมือนที่ช่วงหนึ่งคนชอบเอาเฟรนช์ฟรายไปจุ่มไอติมแม็กอย่างนั้นนะซึ่งผมว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ได้แย่ มันอาจจะฟังดูแย่แต่มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะแต่เบอร์เกอร์ครับผมชอบมาก ผมชอบเพราะมันแบบรู้สึกมันจัดเต็มดี ถือว่าเป็นเบอร์เกอร์ที่กินแล้วเลอะตลอด ถ้าถ้าเกิดใครจะกินก็ ต้องต้องสั่งให้ถูกครับต้องต้องบอกเขาว่าเอาท็อปปิ้งทุกอย่าง ถ้าแบบไม่บอกเขาก็จะให้มาแค่เนื้อแล้วก็จะเซ็งไป ผมสั่งสามอย่างนะครับ total ออกมาที่ ยี่สิบสอง กว่าดอลก็คือ ถือว่าค่อนข้างถือว่าค่อนข้างแพงสำหรับฟาสต์ฟู้ดนะครับ แต่ว่าสำหรับฟาสต์ฟู้ดทุกอย่างผมให้ผมรู้สึกว่า Five Guys เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดนะครับจะยิ่งเอ่อ เทียบกับแบบ Shake Shack หรือว่า In-N-Out หรือว่าแบบอะไรอย่างนี้ที่คนชอบไป ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อยที่สุดนะครับ
ได้ถึงเนื้อแล้ว
อร่อยปะ
อ๋อนี่ไงเห็นอ๋อเบคอนมันอยู่ข้างล่างแบบ
อ๋อเหรอ
ที่เป็น chunk ใหญ่ๆอ่ะ
เออ ต้องคน
โอ้ my god
มีแต่เบคอน
เบคอนเยอะมาก
รวมผมก็ว่าแบบ Five Guys เป็นร้านที่แบบสำหรับฟาสต์ฟู้ดก็เป็นร้านอร่อยมากเลย ใช่
อือหือถ้าเทียบในแบบ
อืม
rank ของ fast food ก็รู้สึกว่าโอเคแบบ มันไม่ได้ดูเป็น processed food ขนาดนั้นนะแบบว่า
อืม
เนื้อมันก็ยังแบบมีความ fresh แล้วผักมันก็แบบ ไม่ได้ดูเหี่ยวอะ
แต่ก็ราคาก็ค่อนข้างสูง รวมๆผมคิดว่า เท่าไหร่แปด
อืมเหมือนกันก็จะให้แปด
อืม ครับตอนนี้เราก็มากันที่ Chick-fil-A นะครับ ซึ่งเป็นร้านขายแนวพวกแบบไก่ทอดแซนด์วิชไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปดูกันเลย ครับตอนนี้เราก็สั่งไปเราก็มารอกันอยู่นะครับ ตอนนี้แบบคนเยอะมาก เราว่าได้น้ำมาแล้ว อันนี้เป็นเอ่อ Sunjoy ครับ คือครึ่งครึ่งเลมอนเนดกับครึ่งไอซ์ที จำจำได้ว่าอร่อยกว่านี้เป็นไง เปรี้ยว นี่สั่งมาแล้วครับ ก็ผมสั่งเป็น spicy chicken meal นะครับ ก็มีเป็นแซนด์วิชไก่ทอด spicy แล้วก็มีแบบ waffle fries แล้วก็พวก เครื่องดื่มนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมเริ่มจะเอ่อเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็เขามีเป็นแบบ Chick-fil-A sauce ซึ่ง ผมชอบมากมีช่วงผมแบบเคยไปซื้อมาเป็นขวด มากินกับทุกอย่าง เทียบกับ Five Guys ว่า fry อันไหนอร่อยกว่า อืม ผมว่าผมชอบอันนี้กว่าเยอะเลย มันไม่ ไม่รู้ว่ามันเมื่อเช้ามันแบบเค็มมาก อันนี้โอเค แล้วก็แบบกรอบๆ แล้วก็ซอสซอสก็อร่อยเหมือนเดิม ที่มาลอง spicy chicken club sandwich นะครับ อืม ก็ไม่อะ ไก่กรอบดีแล้วก็ เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่กินถ้าเรารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ว่า ไก่มันมีรสชาติกว่าที่ที่นึกไว้
อืม
แล้วก็ ขนมปังผมว่าขนมปังแบบ คุณภาพประมาณฟาสต์ฟู้ดทั่วไปไม่ไม่ได้มีดีไม่ไม่ดีไม่แย่แต่ว่าผมว่าไก่ไก่โอเคนะครับ อืม
อืม fries ไม่เค็มแบบถ้าเทียบกับ Five Guys แล้วก็ ซอสก็อร่อยนะ แต่ว่าซอสเขาดังอยู่แล้วอะแบบที่มันเคยมีเป็นมีมใน TikTok
Sauce, or do you have like a buffalo sauce? No Chick-fil-A sauce?
ก็อร่อยอะ มันคือมายองเนสปะ รู้สึกถึงแบบ รสชาติความเผ็ด ปกติสั่งไก่เผ็ดอะที่นี่จะจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเผ็ด
อย่าเรียกว่าเผ็ดเลยเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวนึกว่าแบบคือมันไม่ได้เผ็ด
มันแบบน้อยมาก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 ๆอะ
อืมแต่มันคือมีรสชาติแบบความเป็นความเป็นเครื่องเทศมันที่เมื่อก่อนที่เราชอบจะชอบสั่งอันเนี้ยที่เป็น spicy ใช่เพราะว่า คือ มันจะแบบเขาจะทำทีเยอะๆใช่แล้วพวก คนส่วนใหญ่มันจะกินเป็นอันธรรมดาใช่แล้วเรารู้สึกว่าอันธรรมดาเขาจะแบบทอดทิ้งไว้แล้วมันจะไม่ค่อยกรอบเว้ยแล้วพอสั่ง
อืม
แล้วพอสั่ง spicy อ่ะเขาจะแบบทอดให้ใหม่แล้วรู้สึกมันจะกรอบกว่าซึ่งไม่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่เราแต่เราแบบชอบสั่ง spicy มากกว่าเพราะรู้สึกมันกรอบกว่า อร่อยดีครับ ทั้งหมดทั้งหมดนี่ประมาณสิบห้าสิบสิบดอลห้าสิบเซนต์ป่ะ
อืม
รวม tax อืม
ก็โอเคนะ
ก็ไม่แย่ก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเคอยู่ ต้องอย่างงี้ถ้าเราชอบทำเอามาจิ้มซอส ครับก็โอเคครับ Chick-fil-A ผมเอ่อรวมๆผมรู้สึกว่าอร่อยกว่าที่ผมจำได้เพราะว่าผมไม่ได้กินนานแล้วก็โอเค ก็ ก็ถ้าดูรวมกับราคาแล้วใช่ไหมครับก็ผมรู้สึกว่า มันก็ถูกกว่าอยู่ใน range ฟาสต์ฟู้ดทั่วไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจำนวนจำนวนมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นปะ มันก็โอเค
ก็ พอกินสำหรับคนหนึ่งปะ
อือฮึก็โอเคสิบสิบกว่าดอลแล้วรสชาติก็ถือว่าแบบ
อืม
โอเครวมๆผมว่าคิดว่าเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
แปด
แปด
ว่าให้แปดเพราะว่าไก่อร่อย
อืมเราก็ว่าแปด
หรือเจ็ด
เจ็ดมันจะแบบเจ็ดมันไอ้นี่เกิน
มันน้อยไป
ครับตัวตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Popeyes นะครับเอ่อไม่ใช่การ์ตูนครับแต่เป็นร้านไก่ทอด ก็ไปกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้ก็มาเอ่อสั่งอาหารมาแล้วครับผมสั่งเป็น signature fried chicken เขาก็คือเป็นไก่ทอดธรรมดาครับแล้วก็มีเป็นปีกไก่อันนี้ผมที่ผมชอบนะครับน่าจะอันนี้ที่ผมชอบกินมันเป็น มันเป็นปีกไก่แล้วก็ราดซอสใช่ไหมครับผมว่าซอสอันนี้อร่อยแล้วก็มีพวกแบบอันนี้เป็น side เอ่อเฟรนช์ฟรายกับมันบดก็ลองกินดูแล้วนะครับครับเริ่มจาก ไก่ทอดนะครับ ร้อนผมว่าอร่อยดี แต่ว่ากรอบดีครับ ผมว่าเนื้อมันฉ่ำดี แต่ว่า ผมว่าเขาน่าจะสู้ไก่ทอดเมืองไทยไม่ค่อยได้ อร่อยดีนะครับ ถ้าเทียบกับที่อื่นที่นี่ผมอ่ะเราก็มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายที่นี่ผมว่าแบบชอบ เพราะว่ามันเป็นแบบมันมีแบบเครื่องเทศนู่นนี่มันมีรสชาติกว่า แล้วก็กรอบๆอร่อยดี แต่อันนี้คือที่ผมชอบนะครับเออเริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ผมไม่เคยกิน นี่เป็นซอสอะไรนะ
Honey เอ้ยไม่ใช่บาร์บีคิว chipotle อะไรสักอย่าง
chipotle อะไรสิโอเค อ่ะลองดู อืม หวานหวานก็ไม่แน่นะแต่ว่าแบบไม่มีความเผ็ดเลยสักนิด ก็โอเค แต่ว่าอันนี้คือที่ผมชอบ อันนี้อร่อยมากครับ อันนี้คือซอส signature hot เขา มันจะแบบหวานหวานเผ็ดเผ็ดๆอืม อันนี้อร่อย ผมชอบอันนี้ที่สุด
เคตะกี้เราชิมเฟรนช์ฟรายไปนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีรสชาติกว่า ทุกร้านที่ไปกิน เพราะว่ามันมีแบบ seasoning เหมือนคลุกอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยเค็ม รู้สึกแบบถึงความเค็มน้อยมาก อ๋อ อู้ร้อน อืม ก็ไม่ต่างกับ จากไก่ทอด ปกติ เค เอฟ ซี แบบที่บ้านเราอย่างเงี้ยแต่ว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่แบบมีรสชาติกว่าไก่ทอดที่แบบที่เนี่ย เนื้อเขาก็ juicy ไม่แห้ง โอเคแล้วก็ side อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือมันบด ปกติเราชอบกินมันบดมาก อืม เนื้อบดเนียน แต่ว่าก็แบบ ยังมีแบบอะไรให้แบบเคี้ยวกรุบๆ อันนี้เราว่าไก่ทอดแบรนด์อื่นไม่ค่อยมีปะอุ้ย ก็มีปะ
มันคนละแนวอะ
เออ แต่มันแบบไม่ได้เป็น feel แบบคลุกแบบเยอะ น้ำซอสแบบเยอะขนาดเนี้ย อืม หวานแบบ หวานเจี๊ยบ อันนี้เป็นรสชาติที่เราสั่งกันแบบทุกรอบ ทำไมไก่ชิ้นมันเล็กมากเลย ก็ตัวรสชาติซอสมันจะแบบ เผ็ด เผ็ดกว่านี้แบบเยอะมากๆ แบบ ไม่รู้ว่ามันคือ seasoning อะไรแต่ว่ามันเผ็ดแล้วก็ ไอตรงแบบ น้ำอ่ะ มันจะรู้สึกแบบมีอะไรกรุบๆให้เคี้ยวอ่ะ
อ่าก็คือ ไก่อันเนี้ยเขาบอกเขาแบบ brine ในแบบอะไรสักอย่างเนื้อมันฉ่ำกว่าที่อื่นนะ
อ๋อ
ซึ่งเราเราก็ว่ามันเนื้อมันก็ฉ่ำนะ แต่เราว่า Popeyes เมื่อก่อนอร่อยกว่านี้เยอะเลยจำได้ว่ากินครั้งแรกขับรถไปที่อื่นเราไปลองกินครั้งแรกคือแบบว้าวมาก
อืม ครั้งแรกของเราคือแบบไม่ชอบเลยแล้วก็กลายเป็นแบบ ไม่อยากกิน
อืม
แต่ว่าอยู่ๆก็มาเปลี่ยนเป็นแบบชอบกินตอนตอนที่ได้ลองอันเนี้ย
เปลี่ยนใจ อืม
อืม
ราคาก็ไม่แย่มาก เพราะว่า อันนี้มันเป็น
มีโปรค่ะทุกคน
อืม เป็น wing สองสองกล่องนี้สิบสองดอลแล้วก็ที่เหลือก็สิบสองดอล ก็
ก็คุ้มนะ
ซึ่งจริงๆ ถ้าแบบกินคนเดียวก็แค่อย่างเดียวก็สิบสองดอลแล้วมันก็แบบค่อนข้างอิ่มอยู่ คนละคนละ feel กับ Chick-fil-A Chick-fil-A มันแบบ
plain มากแบบทุกอย่างแบบ
<laughs> Chick-fil-A คือแบบคนขาวจัด เมื่อวานไปก็มีแต่แบบทุกอย่างเป็นคนขาวจัด
จริง
อันนี้ก็แบบเครื่องเทศจัด
อืม
อันนี้เธอบอกว่าเหมือนซอสอะไรนะ
เหมือนซอส อืมน้ำจิ้มไก่ย่างบางตาล
นั่นแหละ
อืม แบบมะขามมะขามหน่อย
มันเลอะมาก
นะคะ
เขาก็มาถึงอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบิสกิต ซึ่งมันถามมาแถมมาพวกเซ็ตใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะแบบแห้งมากๆ ก็คือปกติผมจะกินแบบอาบกับเยลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าอาบ
ไม่ ไม่ไม่กินไม่ได้อ่ะผมลองกินอย่างเงี้ยให้ดู แบบ คือมันก็ไม่ได้แบบไม่อร่อยอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันแห้งมาก <laughs> ปกติผมต้องแบบ นี่ต้องอย่างเงี้ยน้ำตาลล้วนๆ อืมพยายามชัวร์ชิ้นหนึ่งก็น่าจะต้องใช้ประมาณสามซอง เขาก็จบไปแล้วนะครับกับอ่าป๊อปอายนะครับ ก็ เราว่าสำหรับเราก็ก็ก็ยังแปด
เราเราเราให้เก้า
จริงเหรอเธอชอบที่สุดเลย
ก็แบบที่สุดเท่าที่ไปกินมาสามร้านอืม
อืม เราส่วนตัวเราชอบ Five Guys ที่สุด แล้วก็ Popeye แล้วก็ Chick-fil-A
เราให้ Popeye Five Guys แล้วก็ Chick-fil-A
แต่ตอนแรกเธอไม่ชอบ Popeye ด้วยซ้ำครับก็
ใช่
ไว้เจอกันใหม่ครับ ถ้าใครอยากให้ไปร้านไหนก็บอกกันได้ครับผม